คุณเนยก็เอองั้นเราเปิดไฟห้องน้ำนอนนะอะไรเงี้ยตอนแรกๆอะไรเงี้ยใช่
เราไม่คิดหรอแบบเปิดไปห้องน้ำแล้วแบบเอ้ยหรือแบบ จะมีเงาจากไฟห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ อ่ะ พี่ก็เคยคิดแต่พี่ก็รู้สึกว่าให้มันเห็นจังๆดีกว่ามันค่อยๆคืบคลานเข้ามา
เฮ้ยน่ากลัว
เก็ตเดียวว่าแบบถ้ามันมืดทั้งหมดแล้วเรารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรอะไรเงี้ยเราจะจินตนาการมากว่าเฮ้ยมันคืออะไรสมมติว่าเราแง้มไฟไว้แล้วแบบลืมตามารู้สึกกันเราก็เห็นก็คือก็เห็นเลยให้มันรู้ว่าเออมีจริงๆไม่ใช่ว่าเราคิดเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าให้พี่เจอจังๆดีกว่ามันค่อยๆเข้ามา <laughs> เออ
ตลกอ่ะ
ดีกว่านะ
จริงเหรอ
จริงหรือ
แล้วก็พี่หวานเป็นคนติดบ้านมากด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง พี่เป็นคนติดบ้าน
กำลัง พูดถึงมหาลัยแล้วนึกถึงตอนอยู่หอหมายถึงถ้าแบบต้องอยู่หอแล้วก็นึกถึงพี่หวาน
เออเออ
จะเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่เอาไม่นอนจะกลับบ้าน
ใช่ใช่เป็นคนแบบว่า นอนแปลกที่ไม่ค่อยได้
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันหรือพี่อาจจะกลัวหรือพี่จริงๆแล้วพี่อาจจะกลัวผี เข้าใจว่าหรือพี่อาจจะกลัว
หรอ
ไม่พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือบางอาจจะแบบว่าพอไปนอนแปลกที่ใช่ไหมแล้วมันไม่ใช่ที่ที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยครั้งแรกคืนแรกๆพี่จะนอนไม่ค่อยหลับ พี่จะรู้สึกแบบ ตื่นแบบทุกๆแบบ
กระสับกระส่าย
เออ2 ชั่วโมงต้องลืมตามาหนึ่งทีหรือแบบขอเปิดไฟห้องน้ำแง้มไว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่อย่างตอนไปนอนที่หอแรกๆพี่นอนกับเนยใช่ไหมแล้วก็เป็นสองคนที่ค่อนข้างกลัวทั้งคู่ก็คือ คุณเนยก็เอองั้นเราเปิดไฟห้องน้ำนอนนะอะไรเงี้ยตอนแรกๆอะไรเงี้ยใช่
เราไม่คิดหรอแบบเปิดไปห้องน้ำแล้วแบบเอ้ยหรือแบบ จะมีเงาจากไฟห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ อ่ะ พี่ก็เคยคิดแต่พี่ก็รู้สึกว่าให้มันเห็นจังๆดีกว่ามันค่อยๆคืบคลานเข้ามา
เฮ้ยน่ากลัว
เก็ตเดียวว่าแบบถ้ามันมืดทั้งหมดแล้วเรารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรอะไรเงี้ยเราจะจินตนาการมากว่าเฮ้ยมันคืออะไรสมมติว่าเราแง้มไฟไว้แล้วแบบลืมตามารู้สึกกันเราก็เห็นก็คือก็เห็นเลยให้มันรู้ว่าเออมีจริงๆไม่ใช่ว่าเราคิดเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าให้พี่เจอจังๆดีกว่ามันค่อยๆเข้ามา <laughs> เออ
ตลกอ่ะ
ดีกว่านะ
จริงเหรอ
จริงหรือ
ทำไมไม่แบบ เอ้ยเราไม่ต้องอยากเห็นก็ได้อะแบบว่าค่อยๆทุกครั้งเข้ามาแล้วก็หลับเลย
เพราะว่าพี่เป็นคนหลับไปได้ไงเพราะว่ามันมาแล้วมันแบบสติไม่มีแบบหลับให้หลับไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็คือ
เอาแล้วอย่างนี้เวลาที่แบบ ไปญี่ปุ่นนอนหลับไหม
อ๋อแต่เออแปลกไปญี่ปุ่นอะ กับหลับแบบว่าสบายใจ แบบว่าหลับได้เลยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนพี่ก็อ๋อพี่ก็ไปญี่ปุ่นมาหลายครั้งแต่ตอนนั้นอย่างตอนนั้นที่ไปกับพี่แก้วอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ก็ไปเจอของดีมาอันนั้นพี่ก็หลอกไปทั้งทริปเหมือนกันพี่ก็เปิดไฟนอนแทบจะทั้งทริปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเจนไม่รู้จริงเหรอว่าพี่ไปเจอของดีมาจนพี่ไปกับพี่แก้วอ่ะ
คือเจนคุ้นๆว่าเจนได้ยินเสียงเรื่องลือเรื่องนี้มาอยู่พอสมควร
เออเออเออ
อ่ะพูดถึงอ่ะไปกับพี่แก้วโฮชิแบนอ่ะ ความจริงมันมีอยู่ในคำถามด้วยแต่เข้าเลยละกัน
เออ จริงเหรออ่ะเขาเลยคือไม่คือต้องบอกก่อนว่าคือด้วยที่ไปญี่ปุ่นต้องดูแบบเราต้องดูสถานที่ดูอะไรด้วยอย่างบางทีที่ไปที่อย่างอยู่ประเทศไทยอะไรเงี้ยบางโรงแรมหรือบางอะไรเงี้ยมันไม่ได้มี feel ที่มันน่ากลัวอย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่ได้กลัวขนาดนั้นอย่างไปญี่ปุ่นแบบพี่ก็ไปมาหลายๆเมืองคือโรงแรมทุกโรงแรมก็แบบว่าเขาก็ทันสมัยไม่ได้ดูน่ากลัวแต่ว่าที่ที่พี่ไปกับพี่แก้วมันค่อนข้างเป็นเรียวกังที่ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างดู
มีประวัติยาวนาน
ใช่เขาเหมือนเขาเปิดมายาวนานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีความแบบเราพี่ไปถึงโรงแรมตอนประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วพี่ไม่เห็นทัศนียภาพรอบนอกไงว่าโรงแรมมันเป็นยังไงไงแต่รู้แค่ว่ามันเป็นเรียวกลางรู้แค่นั้นมันเป็นเรียวกลางละพี่ไม่เห็นเลยมันมืดมากขนาดพี่เข้าไปในล็อบบี้ยังไม่เปิดไฟให้พวกพี่เลยอ่ะพี่ก็แบบ
จริงเหรอ
จริงพี่ไปประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วว่าเหมือนแบบว่าเหมือนกว่าจะถ่ายรายการเสร็จกว่าจะเข้าที่พักคืนแรกอะไรเงี้ยคือแบบแล้วมันแบบ เราไปเมืองที่มันค่อนข้างไกลที่ตอนนั้นแบบว่าเขาเหมือนจะโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างไกลนิดนึงแล้วก็ มืดจำได้แค่ว่ามืด <laughs> เข้าไปในล็อบบี้ก็คือมืดมากนี่มันอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ก็ได้ไปนอนห้องที่อยู่ ริมสุดทางเดิน คือ
อือหือ
สมมติว่าห้องพี่ใช่ไหมขึ้นมาชั้นแล้วพี่ก็เดินพี่กับพี่แก้วนอน อยู่ห้องเดียวมันอาจจะเป็นห้องที่ ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันชั้นพี่ชั้นฝั่งนั้นมีพี่อยู่ห้องเดียว แบบพี่คือพี่ทีมงานครูเออะไรเงี้ยต้องลงบันไดเพื่อไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วพี่กับพี่แก้วจำได้แล้วว่า ซ้อมดนตรีกันยันประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไงน่าจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เอ๊ะขยันมาก
ใช่เพราะว่ามันคือแบบเราเพิ่งมาเข้าขากันครั้งแรกแล้วพอเราลองในรายการเราตอนถ่ายเรารู้สึกว่ามันยังไม่เข้าขากันอะไรเงี้ยเราก็เลยมาซ้อมกันต่อที่โรงแรม นั่นแหละแล้วก็มีคนมาเคาะประตู คือตอนแรกอ่ะมันจะมีพี่ช่างกล้องมาเคาะประตูก่อนใช่ไหมแล้วเหมือนเราก็ถามว่าใครพี่เขาบอกพี่เองพี่มาเอากล้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมาแบบมาตั้งกล้องโกโปรทิ้งไว้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคตั้งกล้องสักพักก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงแล้วก็จำไม่ได้แล้วก็นั่งซ้อมของเราไปเรื่อยๆ
อือหือ
แล้วมันมีเสียงเคาะประตูอีกพอนี้พี่ก็ถามว่าใครคะแบบเราเหมือนเราก็ถามไปอีกว่าเป็นพี่ตากล้องมาเอากล้องหรือเปล่าคราวนี้มันก็ไม่มีใครตอบไง แล้วก็มีเสียงเคาะประตูอีกทีพี่ก็มองหน้ากับพี่แก้ว แล้วก็ปิดกล้องค่อยๆเอื้อมมือช้าๆไปปิดกล้อง แล้วก็วิ่งขึ้นมาห่มกันสองคนนั่นคือปล่อยของไว้ตอนนั้นไม่เก็บแบบเก็บแล้ววางๆแล้วก็แบบ กระโดดขึ้นผ้าห่มแล้วก็พี่แก้วเปิดไฟนอนนะพี่บอกเปิดไฟนอนแล้วคือก็คือเปิดไฟนอนทั้งห้องเลยอะไรเงี้ย
อือหือ
นั่นแหละมันก็เป็นที่เดียวที่เจอในทริปนั้น หรือว่าทริปอื่นพี่เหนื่อยจนจำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ อ๋อแล้วก็
อ้าว
อ่ะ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 
ไม่แค่คุณว่าใช่ที่ความจริงแล้วครูเอเป็นคนขอปะ
ไม่ใช่
หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครูเอ ไม่ใช่ครูเอเป็นคนขอเหมือนแบบ เราพอเหมือนหลังจากเรื่องเนี้ยเหมือนพอเราก็เลยคุยกันว่าถ้าใครจะเคาะประตูเราต้องมีรหัสนะว่าเราต้องมีรหัสพูดกันนะว่าใช่ใช่ไหมเธอใช่ไหมโอเคถึงจะเปิดประตูให้อะไรอย่างเงี้ย เออมันก็มีอีกที่สองที่ในทริปอะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้าไปในแบบ ป่าลึกๆเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นไม่เจอแต่ว่าสถานที่ค่อนข้างแบบมืดแล้วก็น่ากลัวอะไรเงี้ย
อือหือ
อันนั้นก็เปิดไฟนอนพี่ก็เปิดทริปนั้นคือเปิดไฟนอน มีสมมติมี7 คืนเปิดไฟนอนประมาณ6 คืน
เรียบร้อย
5 ถึง 6 คืนแล้วอีก2 คืนคือเหมือนมันกลับเข้ามานอนในเมืองกับนอนในโตเกียวอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคเราถ่ายรายการเสร็จแล้วเรา ชิลแล้วอย่างเงี้ย
อือหือนึกว่าจะเป็นแบบหนูคิดว่าที่พี่หวานหลับลงที่ต่างประเทศอะอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยเดินทาง
อ่ะใช่ใช่เพราะว่าเหนื่อยเดินทางด้วย
แล้วก็ไม่รู้เป็นเหมือนแม่หนูหรือเปล่าที่แบบว่า ถ้าที่ไทยอ่ะกลัวผีแต่ถ้าไปต่างประเทศจะไม่กลัวผีเพราะรู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะว่า คือแบบว่า ในไทยเราอาจจะเคยเจอหรือเคยสัมผัสหรือเคยรู้สึกว่าได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ไปต่างประเทศเราไม่รู้มันจะ มียังไงอะไรยังไงเราก็รู้สึกว่าเออเราคงคุยกันไม่รู้เราก็เลยไม่กลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคงแบบ
อืม มันอาจจะแบบคนละสัญชาติไงคนละสัญชาติก็เลยแบบคงไม่มามั้งเพราะว่า
เออคงไม่มามั้ง
เรา
เขาคงไม่รู้จักเราหรอกเออไม่รู้จักเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องเขาไม่มายุ่งกับเราหรอกเออ
เราคนไทย เออ อืมแต่ว่า
เอ้ยแต่พี่ตอนแล้วมันก็มีเดี๋ยวมันจะเข้าคำถามเจนอีกไหมตอนนั้นพี่ก็มีทริปที่ไปอิตาลี มีบ้าง
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด